Kick.
ครับสวัสดีครับผมวิเตอร์ Channel RL นะขณะนี้อยู่ที่สงขลาสปีดเวย์
ตัวยังไง
เอฟ ซี ในงาน meeting สายฟ้าแลบนะครับ ป๊อปเมื่อกี้งานไอ้รุ่นไหนวะ
ร้อยสิบรถจ่ายตลาด
ร้อยสิบนะครับร้อยเอ่อรถจ่ายตลาดนะ เอฟ ซี นี่ฮะมาดูนะ คนละฝั่งกันเลยนะ นี่ ก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับแข่งขัน battle กันเลยนะ เอฟ ซี คุณจะดูฝั่งไหนก็ได้หมดเลยนะ นี่ นี่ด้านหลังผมนะ
ถอยหลังออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปใหม่ครับถอยก่อน
เอาช่วยกันดูช่วยกันดู
ก็ส่วนมากจะเป็นเด็กหน้าใหม่หมดเลยนะเอฟ
นักแข่งมันหน้าใหม่
ซี ทีมงานใหม่เด็กหน้าใหม่นะเอฟซี
สอน เทรนให้เรียบร้อย
ก็แบรนด์แต่ละแบรนด์ก็นะเขาจะพยายามที่จะนะ จัดเด็กมานะนี่ไปนี่จัดเด็กมาใหม่นะ
ได้ได้ได้
เอฟ ซี นี่ช่างเกมนะ ใช่ลาวมาด้วย
คนไหมคนไหม
คนไหมเหรอ
เดี๋ยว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 
ฟาวฟาวนะครับแป๊บนึง
ดูไฟ ยันกันไว้ยันกันไว้
ก็เป็นนักแข่งหน้าใหม่หมดเลยนะ เอฟ ซี โอ้ ยยกล้อเลยนะ
เออ
เอฟ ซี
เออ รถขายไก่ทอดก็มา
ร้อยสิบแบบรถสายตลาดนะเอฟ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดขายควันยังน้อยอยู่เดี๋ยวพอขายพอขายสักพักเดี๋ยวควันจะเยอะหน่อย
ซี เอาดูเวลาเอาก็คือเวลาไม่มีนะ เอฟ ซี ก็คนไหน
เกมไก่ทอดหาดใหญ่
อ่าวันบายวันไปเลยนะ เอฟ ซี
ไอ้เกมไก่ย่างหาดใหญ่ไม่ใช่ไก่ทอดไอ้เนี่ย มันเป็นอะไรเรื่องเกมควันต้องออกทุกคัน
นี่ครับอันดับที่หนึ่งนะเอฟซี ร้อยสิบนะครับรถบ้านจ่ายตลาดเท่าเดิมนะ เอฟ ซี นะอันดับที่หนึ่งนะ เอฟ ซี
อ่าที่เหลือที่เหลือที่เหลือออกมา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 พี่เลี้ยงคนเดียวเฮ้ยพี่เลี้ยงคนเดียวที่เหลือออกมาพี่เลี้ยงคนเดียว
ก็ในงาน meeting นะสายฟ้าแลบนะช่างโอหลักสิบเก้าลักโอนะ
ไม่ต้องไปยุ่งเขา ให้นักแข่งก็มีสมาธิ ช่วยมันคนเดียวพอ
ป่าพยูนนะ เอฟ ซี พัทลุง เอ คอปซ่าคอปซ่านะเอฟซี
หาไฟให้เจอเออไอ้นี่ยังหาเซนเซอร์อยู่ดูไฟดูไฟ
ก็สนุกสนานเฮฮานะกับร้านต่างๆนะที่จะมีการแข่งขันนะครับ
นั่นมือใหม่มันก็อย่างนี้แหละพี่ ต้องทำใจหน่อยแต่เดี๋ยวสักพักมันก็เก่ง
นี่ ฝึก
พอเก่งแล้วมันก็มาแดกพวกเนี่ยเก่าๆนี่แหละ
เด็กหน้าใหม่นะ ฝึกการใช้ไฟนะไฟ stage นะฮะ เขียวส้มเหลืองนะครับแล้วก็จะไม่มีไฟ follow นี้นะไม่มีไฟนะ
โอ้ไฟเร็ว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 เลย
เวลานะแต่ว่าก็คืออันดับแล้วว่า
มันหาไฟไม่เจอพอมันออกได้แค่นั้นแหละมันไปไม่รอเลยเอามันยกคันเร่งยังไม่ถึงสี่ร้อยยังไม่ถึงสี่ร้อยเอาลูกเอาเอาลูกเอาเออร้อยแล้วเออหันมาเลยพี่เลี้ยงกันเราสุดยอด
นะฮะ ไม่รู้ใครชนะนะเอฟซีมันเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับเอฟ ซี มันเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนนะ
สุดยอด
ต้องถึงสี่ร้อยนะสี่ร้อยเมตรเอฟซี
ไม่ของจริงเขาบอกแล้ว
ต้องถึงสี่ร้อยเมตรนะครับถ้าไม่ถึงสี่ร้อยคนบางคนยกคันเร่งนะครับคนคนเร่งอยู่นะครับก็
ของเราสองในสามยังมีโอกาสยังมีโอกาส
มีโอกาสชนะไปนะ เอาละครับมาดูนะรุ่นต่อไปรุ่นนี้นะเอฟซี
สุดยอด รุ่นแรกก็หาแล้ว สุดยอดของแท้นะครับ นี่คือการแข่งขันจริงๆเพราะว่าเด็กมันใหม่นะมันก็ไม่รู้ว่าสี่ร้อยอยู่ตรงไหนพี่หันเหลือบมาดูนะเออถึงแล้วยังถึงแล้วยัง
นี่ นี่เป็นการแข่งขันนะครับ
เอาเข้าไป
ร้อยสิบไอนะครับรถจ่ายตลาดท่อเดิมนะครับ
เออ เออจะเอาหากันถึงไหนวะเนี่ย
ในงาน มิทติ้งสายฟ้าแลบนะ ก่อนจะเริ่มก็มีการฝึกนะฝึก ฝึกในการเข้าเข้าวินนะและเข้าสตาร์ทนะในการจะออก
ป๊อปกี่คู่นะครับ คู่ที่สี่แล้วยัง
นะการมีดูไฟครับเหลือง
อ่างั้นสลับฝั่งเอาหนึ่งไปอยู่ B สองไปอยู่
เขียวส้มแดงนะมีผลนะ
A ในเที่ยวที่สอง เมื่อกี้ใครชนะไหม
โอเคไม่รู้ใครชนะนะต้อง
ชนะไว้ฉะนั้นต้องชนะอีกครั้งเพื่อเข้ารอบนะครับสี่คัน
อ้าว เนี่ย
ฝั่งนี้ถ้าแพ้อีกทีหนึ่งตกรอบเลยนะ
มันดูยากนะเพราะระยะไกลนู่นมันนะใครได้ที่หนึ่งสองสามนะเขาจะมาบอกเองนะว่าฉัน
แม่เอาฮาเลยคู่นั้นแหละอยากจะแจกมากเลย
ได้หนึ่งหรือได้ที่หนึ่งนะ อ้าวมาดูนะครับคันต่อไปรันต่อไปนะ เอฟ ซี
เออ สุด
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมหน่อยนะ
ไปสองร้อยปุ๊บเข้าเส้นด้วยความมั่นใจแล้วก็ลุกขึ้นสวัสดีครับท่านแขกลุกขึ้นหันมามองพี่เลี้ยงนี่อย่างดีเลยหันนี้ก็บอกไปไปไอ้ดูอะไร
เอาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะเอฟ ซี มันยิ้มเอามาดูนะครับคันต่อไปรันต่อไปของนะ กลุ่มนี้นะฮะคือของ ช่างหลังบ้านโพนะฮะ
โอ้ไม่ดูกติกา
เอาละ อ่าอ่าอ่าไอ้หลังไอ้หลัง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 
เอา เอาไอ้ ฝั่งเอชนะไว้หนึ่งครั้งแล้ว
อ่า อ่า
ถ้ารอบนี้ชนะอีกไปรอเลยสี่คัน
ฝั่ง A คงจะชนะนะ เอฟ ซี แต่ว่าฝั่ง B ก็นะแล้วแต่ละเครื่องด้วยนะคนไหนทำยังไงนะก็ดูยากเหมือนกันนะแต่ว่าคนขับจะมามาบอกเราเองนะเอามาดูนะครับ ชุดต่อไปรันต่อไปครับช่างเกมนะนี่อู่ช่างเกมหาดใหญ่นะฮะ นี่ เนี่ยคนขับตัวใหม่นะนี่คนขับเก่าของช่างเกมนะ
เอาเข้าไปเลย
อ่าคนใหม่ชื่ออะไรครับ
เข้าไปรอเลย
ไม่ครับอยู่ใหม่
ชื่อใหม่เหรอ
ฉะนั้นคู่แรกได้ไปแล้วใช่ไหมป๊อป
ได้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 แฟนหรือยัง
ได้แล้ว
อ๋อคนนี้มิเตาได้แฟนแล้วตัดไปเลยนะโอเคนะ
โอเค
นี่
ครับ
มีแฟนแล้วนะฮะ หลักที่หนึ่งนะ เอฟ ซี หลักที่หนึ่งนะฮะ วันวายวันนะฮะ เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอาเป็นการแข่งขันนะครับ งานมิทติ้งสายฟ้าแลบนะครับที่สนามสปีดเวย์นะครับ
นั่นมันออกดีด้วย
มีการโหลดด้วยนะ เอฟ ซี
แต่ฝั่งนี้แหละที่มันหาสี่ร้อยไม่เจอเมื่อกี้
หลักที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะครับร้อยสิบไอนะฮะ
ระวังไว้ มีอะไรไปบังหรือเปล่า
รถจ่ายตลาดท่อเดิมนะครับ เอฟ ซี อ่ะไม่รู้ว่าใครชนะนะนี่ฮะแต่ละคนจะมี นะเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะรถจ่ายตลาดท่อเดิมนะเยอะแยะ
เอาเป็นว่าฝั่ง B นะครับฉะนั้นได้คู่กับ
ก็คู่นี้นะคนไหนชนะก็นะเข้ามาเลยนะคือแข่งขันนะสองในสามเท่านั้นนะครับ
สองอะไร สอง เอสาม บีเที่ยวนี้ชนะไปชิงหนึ่งแพ้ชิงสาม
นี่ ชนะไปชิงที่หนึ่งนะฮะ
กลับมานะนี่ได้ถ้วยละแต่ว่าไม่รู้ที่เท่าไหร่
นี่ฮะโอ้ได้ถ้วยแล้วนะ
แล้วก็เจ็ด
มีการถ่วงด้วยนะเอฟ
เจอกับ
ซี
ชนะเมื่อกี้โอ้ยเหนื่อยหน่อยเว้ยร้อยสิบไอ
นี่นะครับ
ร้อยสิบไอไฟแรงหาเส้นชัยไม่เจอ นะ ภาวนาไว้ภาวนาไว้ให้มันหาเส้นชัยไม่เจออีกเดี๋ยว
โคตรเหนียวมากนะตรงนี้นะเหนียวจริงๆนะ เอฟ ซี นี่ตรงนี้ฮะเหนียวมาก เหนียวติดรองเท้าเลยนะ เอฟ ซี เอามาดูนะครับคู่นี้ถ้าพลาดชนะไปแข่ง ได้ถ้วยแล้วครับไม่รู้ว่าถ้วยไหนนะเอฟ
อย่าฟาวนะฟาวแพ้เลยนะ
ซี
รอบนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่าฟาวอย่ากระดุกกระดิกไฟเหลืองดวงไหนไม่เกี่ยว นะครับปักหมุด เออออกดีมีชัย
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
อย่าไปข้ามเลนคนอื่นเขาปรับแพ้เหมือนกัน
ว่าร้อยจากร้อยจากเกม เออ ฮะจริงเหรอ โอ้สองคันทั้งของช่างเกมหมดเลยนะ เอฟ ซี นี่นะช่างเกมหาดใหญ่นะอุดหนุนกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่ร้านนะครับ หรือว่าไปที่เพจนะครับช่างเกมหาดใหญ่นะครับ
หกมาเอหกมาเอหกมาเอตามเลนบังคับตามเลนบังคับ
อ่ะมาดูนะครับคันต่อไปรันต่อไปนะครับ ก็สลับแท็กกันด้วยนะครับ
อ่ะตอนนี้เห็นแล้วใครไปรอชิงเดี๋ยวชิงที่สามกันก่อนนะ คู่นี้ใครแพ้รีบมาเลยนะเพราะว่าต้องมาชิงที่สามก่อน
อ๋อ
พี่แมม อ่าถ้วยมาแล้วนะ
จับคู่กันนะ เอฟ ซี
ค่าสมัคร อ่าแบ่งซองที่หนึ่งหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเกินจากที่เราตั้งเป้าไว้นะครับเพราะว่าขอค่าถ้วยค่าจัดการคืน อ่ารุ่นนี้ที่หนึ่งมีซองแน่สวัสดีครับ
นี่ฮะชิงที่สามนะครับ กลับมาชิงที่สามนะครับคู่นี้นะฮะ เอฟ ซี
อ่าได้คู่ชิงแล้วยังป๊อป ใครชนะรับสามนะครับ
นี่นะคนไหนที่แพ้ได้ได้สี่ไปนะอันดับที่สี่อันดับ คนชนะก็ได้อันดับที่ สามไปนะ เอฟ ซี
เริ่มเข้าไฟเป็นกันแล้วตอนนี้
ที่หนึ่งนะครับได้ที่สามนะครับ แพ้ได้ที่สี่นะคู่นี้
อ่าคู่ชิงหนึ่งมารอเลยครับอย่าเสียเวลา
เอาละครับ ก็ คู่ต่อไปนะครับนี่ฮะ ชนะก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับแพ้ได้ที่สองไปครับในการบัน หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ วัน by วันนะฮะ นี่บังแอร์นะ นี่ บังแอร์ยกนิ้วหน่อยเร็วนี่ฮะคนนี้ปัตตานีอ่ะคันเดียวเหรอ
คู่ชิงที่หนึ่ง
นี่ฮะ นี่ฮะ
ร้อยสิบปะทะร้อยยี่สิบห้า หมกทั้งคู่ โกงได้แต่ให้จับติดแค่นั้นเอง กติกาไม่มีอะไร โกงได้ให้จับติด มันใส่ไม่ยั้งเลยร้อยสิบไอพอมันหาร้อยสี่ร้อยสองเมตรเจอเที่ยวนี้ได้ลุ้น เวลาไม่รู้ นะครับรุ่นนี้อยากให้น้องๆได้รู้จักการแข่งขันกันก่อน
ฝั่งนู้นนะอู่ช่างเกมครับฝั่งนี้ก็ฝั่งแอร์นะ ปัตตานีนะ
ไม่ต้องไปสนใจ ห้าเก้าชักสามครับ ร้อยยี่สิบห้าห้าเก้าชักสามรถบ้านมาเลยลูก ในรุ่นของนักแข่งมือใหม่ซิงซิง
นี่ร้อยสิบไอนะฮะ
อ้าวร้อยสิบไอรถไฟไม่เป็นเว้ยเดี๋ยวได้ลุ้นได้ลุ้น
อ่าบังแอร์ จบแล้วนะฮะ เอฟ ซี
ท้ายมันเดินท้ายมันเดิน
อ่าท้ายเดิมนะเอฟ
ดูไฟวินเนอร์ว่าขึ้นฝั่งไหน
ซี ดูไฟตรงนี้ฮะ
อ้าวไปรอรับถ้วยเลยครับที่เหลือ
winner ตรงนี้นะ ไฟ stage ตรงนี้
อัพแป้วเรียบร้อยเอเข้าไป
โอ้โห เทคเอชนะฝั่งโน้นครับไฟวิ่งอยู่นะฝั่งนี้แพ้นะ
เอาจอดรอรับถ้วยเลยลูกไปเลยลูกไอ้น้อง ไปรอรับถ้วยเลย
ก็ ช่างเกมชนะนะครับแล้วก็บังแอร์ก็ได้ที่สองไปช่างเกมได้ที่หนึ่งไปนะเอฟซี
นัดเตรียมไป เอาผ่าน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 แล้วกันนัดเตรียมปิงปองเหมือนเดิม
นี่
ห้าเก้าชักสามท่อพาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็มาดู
รอตรงนี้เลยรอนี้เลยรอนี้เลย
เอามาดูนะครับที่หนึ่งสองสามสี่นะฮะ
น้ำหนักโอเค นี่ก็โอเค ดูได้ นี่ก็ถึง มันมีไว้กี่คนหรอกไม่ผ่านสายตาอยู่ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยคนละไม้คนละมือมอบถ้วย
เอามาดูที่หนึ่งสองสามสี่นะเอฟ ซี ในการแข่งขันรุ่นนะ
ให้ก็ได้
ร้อยสิบไอนะฮะ
ถ่ายรูปโชว์ของสปอนเซอร์หน่อยเขาจะได้ส่งมาให้เราอีกนะครับวันหลัง เงินรางวัลไม่มากไม่มายนิดหน่อยนะครับขอให้พอคนจัดได้ไปไถ่รถคืน
หลักที่หนึ่งนะ
จากที่เอาเงินไปซื้อถ้วยมา เอามีกี่คันละร้อยร้อยยี่ห้าห้าเก้าชักสาม
นี่อ่ะ แรงมากจุช่างอะไรครับลูก
Thank you
ช่างเกมอยู่ไหนครับ
หาดใหญ่ก็เมาครับ
โอ้โหเยี่ยมมากที่ต้องขับมาทีเดียวได้แล้วนะ
เอามีอีกไหมมาเร็วห้าเก้าชักสาม ห้าเจ็ดชักชักเท่าไหร่ก็แบกได้เพราะน่าจะไม่เกินว่าน่าจะห้าเจ็ดชักห้าน่าจะแบกได้ทีมันไม่เกิน
ก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจช่างเกมหาดใหญ่ด้วยนะก็ร้านต่างๆที่มาแข่งขันในสนาม
รุ่นนี้จะตรวจที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับรุ่นนี้จะตรวจที่หนึ่งอย่างเดียว รุ่นที่ตรวจสภาพตอนนี้ได้มาแค่สี่คัน
เวนะครับ ในงานนะ meeting สายฟ้า
หรือเราจะเอากันเลย
สนับสนุนเสื้อดีๆนะครับจาก ที อาร์ ซี นะฮะนี่ครับล้อ
ถ้าสี่คันที่จับฉลากปุ๊บเนี่ยสองในสามแล้วก็ไป
ล้อ อะไรต่างๆนะครับจากทีอาร์
ใครชนะไปขึ้นชิงใครแพ้ก็มาชิงที่สามเลยมันง่ายนะครับ
ซี นะครับสวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยนะมาตรฐานจาก ไอ เอส โอ นะครับขอบคุณนะติดตาม
อ้าวสี่